ต้องมารูดเลยต้องชี้ทุกตัวค่ะ ตั้งแต่นู่น
ทุติย
ชาปริเทวะ
สังฆหิเตนะอสังฆหิตาปะทะนิเทศ
ปุจฉา
ปุจฉา
ปริเท
เวนะ
เดี๋ยว
เยธัมมา ขันธสังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะอสังฆหิตา ธาตุสังฆเหนะอสังฆหิตา เตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังฆหิตา
ปริ
ปริเทวะนี้
นับส่ง
นับสงเคราะห์รูป27เว้นสัทธารมณ์โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นับสงเคราะห์โดยความเป็นสัททายตนะสัทธธาตุไม่ได้ รูป27เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตุหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะ เอเกนะ
คนชี้ผิด
เอาใหม่ ธัมมาจตุหิขันเทหิทวีหายตเนหิ ทัฏฐาหิธาตุหิอสังฆหิตา รูป27เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะสองคือ สัททายตนะ มหายตนะ ธาตุแปดคือสัทธธาตุวิญญาณธาตุเจ็ด ปุจฉา สานิทัสสเมหิธัมเมหิ สานิทัสสเมหิ
สองอันได้
สองอันเลยสองอัน
เอา
เอาใหม่เอาใหม่ปุจฉา
สนิทัสสเนหิธัมเมหิ สนิทัสสนะสัพปติเคหิธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะอสังฆหิตา ธาตุสังฆเหนะอสังฆหิตา เตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิอสังฆหิตา
แปล
สนิทัสสนะธรรม สนิทัสสนะสัพปติฆะธรรมเหล่านี้ นับสงเคราะห์รูป27เว้นรูปารมณ์ โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นับสงเคราะห์โดยความเป็นรูปายตนะรูปธาตุไม่ได้ รูป27เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตุหิขันเทหิ ทวีหายตเนหิ อัฏฐหิธาตุหิอสังฆหิตา รูป27เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะสองคือ รูปายตนะ มนายตนะ ธาตุแปดคือ รูปธาตุวิญญาณธาตุเจ็ด ปุจฉา อิทินทริเยนะ ปุริสินทริเยนะ เยธัมมา ขันธสังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะอสังฆหิตา ธาตุสังฆเหนะอสังฆหิตา เตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิอสังฆหิตา อิตถินทรีย์
อิตถิน
สีนี้ ปุริสินทรีย์นี้
เหล่านี้
ไม่มีเราไม่มีเรา
นี้ นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นับสงเคราะห์โดยความเป็นธรรมายตนะธรรมธาตุไม่ได้ โอลาลิกรูป12เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนา เตธัมมา จตุหิขันเทหิ ทวีหายตเนหิ อัฏฐหิธาตุหิอสังคหิตา ลุโอลาลิกรูป12เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะสองคือมนายตนะ ธรรมายตนะ ธาตุแปดคือ วิญญาณธาตุเจ็ด ธรรมธาตุหนึ่ง ปุจฉา อาสัญญีภเวนะ เอกโวการะภเวนะ เยธัมมา ขันธสังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะอสังฆหิตา ธาตุสังฆเหนะอสังฆหิตา เตธัมมา กติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิอสังฆหิตา อสัญญีภวะ เอกโวการะภวะนี้ นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป11เว้นรูปารมณ์โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นับสงเคราะห์โดยความเป็นรูปายตนะธรรมายตนะรูปธาตุธรรมธาตุไม่ได้ โอลาลิกรูป11เหล่า นั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิ ตีหายตเนหิ นวะหิธาตูหิอสังคหิตา โอลาลิกรูป11เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะสามคือ รูปายตนะ มนายตนะ ธัมมายตนะ ธาตุเก้าคือ รูปธาตุวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง ปุจฉา สัพปติเคหิธัมเมหิ เย ธัมมา ขันธสังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะอสังฆหิตา ธาตุสังฆเหนะอสังฆหิตา เตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิอสังฆหิตา สัพปฏิฆะธรรมเหล่านี้
เหล่านี้
นับสงเคราะห์
รูป
16
16โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นับสงเคราะห์โดยความเป็นโอลาลิกายตนะ10และโอลาลิกธาตุ10ไม่ได้ สุขุมารูป16เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิ เอกาทัสสะหายตเนหิ สัตตะลัสสะหิธาตุหิอสังคหิตา สุขุมารูป16เหล่านั้น นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะ11คือ โอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1ธาตุ17คือ โอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ7 ปุจฉา อนิทัสสนะสัพปติเคหิธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะอสังคหิตา ธาตุสังคเหนะอสังคหิตา เตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิอสังคหิตา อานิทัสสนะสัพปติฆาธัมมิ นักสงเคราะห์รูปารมณ์สุขุมรูป16โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นักสงเคราะห์โดยความเป็นโอลาลิกายตนะเก้าเว้นรูปายตนะ โอลาลิกธาตุเก้าเว้นรูปธาตุไม่ได้ สุขุมรูปารมณ์สุขุมรูป16เหล่านั้น นักสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตุหิขันเทหิ ทัสสะหายตเนหิ โสรสะหิธาตุหิอสังคหิตา รูปารมณ์และสุขุมรูป16เหล่านั้น นักสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะ10คือ โอลาลิกายตนะเก้าเว้นรูปายตนะ มนายตนะหนึ่ง ธาตุ16คือ โอลาลิกธาตุเก้าเว้นรูปธาตุวิญญาณธาตุเจ็ด อุปาทาธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังฆเหนะสังคหิตา อายตนะสังฆเหนะอสังคหิตา ธาตุสังฆเหนะอสังคหิ ตา เตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตูหิอสังคหิตา อุปาทานรูป24เหล่านี้ นักสงเคราะห์ปฐวีเตโชวายโย โดยความเป็นรูปขันธ์ได้ แต่นักสงเคราะห์โดยความเป็นโอลาลิกายตนะเก้าเว้นโผฏฐัพพายตนะ ธัมมายตนะหนึ่ง โอลาลิกธาตุเก้าเว้นโผฏฐัพพธาตุหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งไม่ได้ ปฐวีเตโชวายโยเหล่านั้น นักสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิ เอกาทัสสะหายตเนหิ สัตตะลัสสะหิธาตูหิอาสังคหิตา ปฐวีเตโชวายโยเหล่านั้น นักสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่ อายตนะ11คือ โอลาลิกายตนะเก้าเว้นโผฏฐัพพายตนะ มนายตนะหนึ่งธรรมายตนะหนึ่ง ธาตุ11คือ โอลาลิกธาตุเก้าเว้นโผฏฐัพพธาตุวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง สาธุ